ครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 3 แล้วนะครับ ที่อัปเดตอยู่ห้วยผึ้งนะครับ พอดีข้างหน้ามัน เอ้ย ข้างในนะครับ มันพื้นที่มันไม่พอนะครับ ก็เลยเอามาจอดข้างนอกแล้วนะครับ สองคันครับ เข้ามาใหม่ มาดูกันนะฮะ สองคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาวันนี้เลย สดๆ ร้อนๆ นะครับ เป็น Camry นะฮะ 2.2 GTX นะครับ 4 อะไรไม่รู้ <laughs> รถเก๋งไม่ค่อยสันทัด แล้วก็ตาถั่ว ตาถั่วนี่อะไหล่เยอะนะฮะ ตัวนี้ แต่เป็นเครื่อง 5A นะ ตัวนี้นะครับ มาดู Camry ดีกว่านะครับ เป็นรถเอามาจากสกลนะครับ แต่เป็นป้ายนครพนม มีเล่มมีชุดโอนครบนะคันนี้นะฮะ เป็นเกียร์อะไรนี่ โอ้โห เปิดไม่ได้ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ จอดนาน ใหญ่นะตัวเนี้ย น้ำหนักเกือบตัน 5 นะครับ ตัน 4 เกือบตัน 5 นะ ติดแก๊สหรือเปล่านะ ผมยังไม่ได้ดูอะไรนั้นชัดเลยนะครับคันนี้ ทะเบียนมีนะ ภาษีมี ภาษีไม่แน่ใจว่ามันขาดไหมนี่ แต่ขึ้นราหมดแล้วนะครับ คือรื้อขายหมดครับ สองคันนี้นะฮะ แล้วก็ข้างในก็มีนะนี่ หนักนะครับ ใหญ่ ใหญ่ คันนี้ใหญ่ นี่ฮะ ใหญ่ นี่คันนี้ก็รื้อหมดนี่ ล้อแม็กสวยๆ เลยนะฮะ เป็นเครื่องของมันเลยเดิมๆ นะฮะ เกียร์ออโต้เดิมๆ ใครหาอยู่ นี่ล้อแม็กของอะไรไม่รู้ ซิ่งดีจังเลยคันนี้ นะฮะ ยางก็พอได้อยู่นะนี่ เอา ใครจะไปปั้นนะครับ ขอบเล็กๆ เอง ยางขอบ 15 นะฮะ แต่ยางมันแก้มมันนั่นเฉย เนี่ยดู มันติดลมทาง แล้วเอารถมาดึงเลย เอา ใครหาอยู่นะฮะ สองคันนี้ก็มาบอกข่าวเรื่องการถอดอะไหล่นะฮะ อะไหล่อยากได้อะไรนะฮะ ก็มาเลยนะฮะ อยู่อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เส้น 2101 นะฮะ ไปทางนาคูประมาณ 3 กิโล นี่สวิตช์ไฟนะฮะ คอนโซลอย่างนี้ใครยังใช้อยู่ แคมรี่ครับ แคมรี่ มา ทีนี้มาตามหาช่างหรือใครถามเรื่องอัปเดตนะฮะ หน้างานบ้าน นี่ฮะ 14 วันนะฮะ หลังที่จะอัปเดตล่าสุด ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ ช่างยังไม่มาเข้ามาเลย ผู้รับเหมาก็ยังไม่เข้ามานะฮะ เพราะว่าฝนตกนะครับ 14 วันละ 3 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ 3 เดือนแล้ว คันนี้ก็ 3 เดือน 3 เดือน 3 เดือนแล้วนะฮะ เบิกเงินก็เบิกไปสองงวดนะครับ เป็นงวดแรกก็ 600,000 เอ้ย 390,000 แล้วก็เบิกงวดสองก็ 230,000 เป็น 620,000 นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะมาตามหาช่างนะ หาคนแถวบ้านนี่แหละ แถวห้วยผึ้งนี่แหละ มาทำโครงหลังคานะครับ ตัวนี้ ทำโครงหลังคานะ แบบเหมาก็ได้นะครับ แบบเหมาหรือแบบค่าแรงก็ได้แล้วแต่สะดวกนะ เป็นลองคิดมาเขาคิดตารางเมตรแล้วเท่าไหร่นะครับ โครงพร้อมมุงหรือเฉพาะโครงก็ได้นะครับ เป็น ตัวนี้5 คูณ 5นะฮะ5 คูณ 5ร้อยเท่าไหร่ไม่แล้วผมจำไม่ได้ร้อยหน่อยๆนะครับ100กว่าตารางนะฮะ ทั้งวัดรอบนอกแล้วนะฮะตัวนี้ ก็จะทำเอาไว้ นั่งเล่นนะครับ เป็นสองล็อกนะตรงนั้นเป็นล็อกเล็กนะครับ ล็อกเล็กเอาไว้ทำเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ตัวนั้น แต่ตัวนี้นะ เป็นออฟฟิศนะครับ ใครอยากได้ก็เอ้ยใคร นะฮะเขาจ้างกันยังไงก็ลองมานะฮะ ก็ลองมาเสนอราคามาดูนะครับ เป็น ช่องละ5 5 5นะครับ ก็เป็น15 10 คูณ 15นะไม่รวมข้างหลังเอาไม่รวมข้างหลังก่อนเพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันแค่ต่อเติมออกไปนิดนึงนะครับ นะฮะ10 คูณ 15ได้กี่ตารางเมตร นะฮะไม่รวมชายคาออกไปนะฮะ เราลอง10 คูณ 15นะครับ เฮ้ย150เอาก็เสียหลายแหละ ใช่ไหม เป็น150ตาราง ประมาณนี้ใช่ไหม เอ้ยมันใหญ่กว่าบ้านเหรอ บ้าน226น่าจะใหญ่แล้วมั้งครับมา ก็ ลองมาดูนะฮะแต่นะฮะไม่เอา คนพวก โกงนะครับเบิกเงินไปแล้วหายจ้อยนะครับมาทำ ของนิดนึงแล้วหายจ้อยนะ แล้วก็เบิกรอบแรกแล้วไปเยอะๆแล้วมาทำ ก๊อกแก๊กแก๊กแล้วไม่มานะ ผมไม่อยากเป็นคดีความกับใครนะครับ ก็หาช่างแบบ แถวบ้านนะเชื่อใจได้นะครับ ไม่ต้องโทรไปแล้วผัดวันประกันพรุ่งนี้ไม่เอานะครับช่างผม ประกาศหาช่างแบบนี้นะ แบบว่า เหล็กจะมาวันนั้นวันนี้นะฮะถ้าเหมาไปแล้วก็ซื้อของมาหมดเลยนะฮะซื้อของมาหมดเลยนะพวกเศษเหล็กนี่ก็ เอาซื้อมาเกือบมันพอละถ้าไม่พอก็ให้มันเลยนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ นะฮะเอาแบบนั้นนะไม่ต้องซื้อของมาแบบว่าเล็กๆน้อยๆนะครับ เหล็กทีละ10เส้น20เส้นนะครับมา ใช้ระยะเวลานานๆนะครับเอาเงินเราไปแล้วไม่ มาทำมาเร่งนะ ไม่มาเร่งมาทำอย่างนี้นะครับ ทำแบบรวบๆมาทำแล้วก็ทำแบบรวบๆนี่ไม่เอานะครับ ผมประกาศไว้ตรงนี้เลยนะฮะทำตรงนี้นะผมไม่ได้ว่าหมายถึงบ้านหลังนั้นนะครับบ้านหลังนั้นดีครับบ้านหลังนั้นนะครับก็3 เดือนแล้วครับนะได้ ก็ได้เนี่ย 3 เดือนแล้วเขาทำงานเร็วมากครับ บ้านหลังนี้นะ เนี่ยเหล็กแปเขาก็ยังไม่เอามาใส่นะฮะเขาว่าฝนตกเดี๋ยวรอก่อนนะฮะ บริษัทอยู่ร้อยเอ็ดนะเป็นผู้รับเหมานะครับไม่เกี่ยวกับช่างนะ <coughs> ช่างเขาก็ทำตามของนะครับ ทำตามของทำตามเงินถ้าจ่ายเงินเขาก็มาทำแต่อันนี้เขา ฝนตกเขาบอกนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกันกับ ไอ้ที่ผมว่ามานะอันนี้เขาทำดีอยู่นะฮะทำดีบริษัทใครอยากไป สร้างบ้านก็ ไปติดต่อหาเขาเลยครับบริษัทอยู่ร้อยเอ็ดนะฮะ เขาก็สร้างให้ บริษัทเอ็น วงหมอลำดังๆนะฮะวงหมอลำดังๆอยู่สารคามนะฮะดังระดับประเทศอยู่นะฮะ เขาทำนะสัญญาหมดสิ้นปีนะครับเขาก็น่าจะมาเร่งทำให้ตอน ช่วงสุดท้ายนะครับแบบบึ้ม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 เลยนะฮะน่าจะคิดว่าอย่างนั้นนะครับโอ้เตะแรงจังเลย นะฮะ ตอนนี้นะรอมุงนะครับ โทรไปว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวฝนตกรอฝนก่อนนะฮะ รอพายุออกก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไป3 เดือนแล้วนะครับ แต่ ก็ นะก็รอให้เขามาทำก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เห็นใจเขานะฮะฝนตกครับช่วงนี้ ฝนตกนะครับทำดีนะฮะบริษัทนี้ทำดีทำดีมากนะฮะ ใครอยากจ้างก็ เข้าไปเลยครับที่ ร้อยเอ็ดนะครับ บริษัทที่ผมจ้างนะ เนี่ยตรงนี้ โอ้ เนี่ยฮะ เหลืออีก3 เดือนนะครับ รอสัญญานะครับสัญญา3 เดือนเอ้ยสัปดาห์6 เดือนนะครับ180 วันนะครับ เบิกไปแล้ว620,000ตัวนี้นะฮะ เขาก็ยัง รอให้ฝนมัน รอให้ฝนมันหายก่อนนะครับ นี่ เพราะว่าฝนช่วงนี้กำลังตกดู นะ ฮะ ฝนกำลังตก ช่วงนี้นะพายุเข้าครับพายุเข้าผมถ่ายคลิปในวันที่ เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่30 กันยานะครับน่าจะลงน่าจะนานอยู่เพราะว่าคลิปเยอะอยู่ช่วงนี้นะครับ เอาใคร แต่ผมเอาตัวนี้นะผม ไม่ได้ให้เขานะครับเพราะว่าอยาก ที่เขาบอกว่าทำไมเขาทำดีทำไมไม่ให้เขาทำตรงนี้ก็ผมอยากให้เขาทำตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะครับไม่อยากให้มันมั่วกันอย่างนี้นะครับก็อยากหาผู้รับเหมา ผู้รับเหมาแบบ ไม่โกงนะครับไม่ทิ้งงาน ไม่เบิกเงินไปแล้วโทรไปก็ผัดวันประกันพรุ่งนี่ไม่เอานะผมไม่เอานะครับเจ้านี้ผมหาใหม่ นะฮะ หาแบบหาแถวบ้านนี่แหละนะ ไม่ต้องไกลนะครับ อันนี้ก็น่าจะใช้เหล็กเยอะอยู่เพราะว่ามันกว้างนะครับ กว้างอยู่นะฮะ พอ รับเงินไปแล้ว หายเงียบเลยนะฮะ นี่ก็ไม่เอานะครับเพราะว่าเจอเยอะแล้วนะฮะกลโกงของพวกนี้นะผม ไม่อยากเจอนะ ก็ใครอยากกันนะก็ลองคอมเมนต์มานะครับ ตามหาแถวห้วยผึ้งนะครับ แถวบัวขาว สมเด็จ นาคูนะครับ แต่ตัวนี้ผมให้ทำ ถ้าจะทำตกลงสัญญาก็น่าสำรองเงินจ่ายก่อนนะครับ ถ้าจะเหมาของนะ จ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ นะ เพราะว่าเดี๋ยวหายเงียบอีกนะครับ พวกผู้รับเหมา คนดีๆก็มีเยอะนะ แต่ผมตามหาคนดีนะ แต่ยังไม่เจอเลยนะฮะ เนี่ยมีเจอตัวนี้แหละนี่ นี่ 3 เดือนแล้วนี่ ตัวนี้นะฮะ เขาทำดีอยู่นะครับ <laughs> รออีก 3 เดือนนะครับ ก็หมดสัญญาก็น่าจะเสร็จเร็วนะครับ น่าจะเสร็จช่วง 3 เดือนสุดท้ายนะครับ ไปครับผมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม